หนังสือพิมพ์ Daily Mirror มอบรางวัลเกียรติยศ โดยมีดรธีรพัฒน์ ประยูรสิทธิ อดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายวรพล จันงาม รองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เป็นประธานมอบรางวัล โครงการเทิดพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้าสิบเอ็ด พรรษาโดยในงานมีการมอบรางวัลเกียรติยศแด่สตรีผู้เป็นแม่ที่ยกย่องว่าเป็นผู้เสียสละหนึ่งเดียวในโลก และสายใยรักผูกพันสุดยอดลูกกตัญญู โดยรางวัลนี้ประกอบไปด้วย รางวัล Daily Mirror Award สาขาผู้นำองค์กรดีเด่น สาขาผู้บริหารดีเด่น สาขานักธุรกิจดีเด่น สาขานักเรียนดีเด่น สาขาองค์กรดีเด่น ซึ่งมีข้าราชการ ผู้บริหาร นักธุรกิจเข้ารับรางวัลครั้งนี้จำนวนมาก
วันนี้เนาะนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้รับรางวัลนักธุรกิจดีเด่นนะครับผมมาจากสงขลาโดยเฉพาะวันนี้นะครับแล้วก็นักธุรกิจดีเด่นของบริษัทริชวันทูนายนะครับครับก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาวปากใต้ทุกคนทุกท่านเนาะนะครับวันนี้นะครับบริษัทริชวันทูนายให้อ่าอะไรเราไล่ได้อย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของรายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพวันนี้สุขภาพดีพี่น้องเออนะครับแต่ต้องมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ริชวันทูนายเพราะของเราเกรดพรีเมียมทุกตัวนะครับเนาะถือว่าโชคดีมากๆครับที่เราได้มาเจอบริษัทปนีเนาะนะครับขอฝากให้พี่น้องชาวใต้นะครับว่าวันนี้ริชวันทูนายนะครับหัวใจคือสมาชิกจริงๆมาครับมารวมกันที่ริชวันทูนายครับผมมาหารายได้กันทีนี้มาดูแลสุขภาพกันทีนี้ครับขอบคุณครับ